ไม้นี้อุ้ยสูตรมาแล้ว ไม้นี้สูตรบอกให้ไป banker นะทุกคนนะ มาดูกันว่า banker จริงไหมอุ้ยทำไมมีแต่คนเล่น player ล่ะอ่ะเราไปตามสูตรนะทุกคนนะ มาดูว่าสูตร 90 อุ้ยตอนนี้มันขึ้น 95 แล้วนะทุกคนนะ มา มันเพิ่มขึ้นนะเหมือน เราจะได้ไหมไม้นี้ 6 2 6โอ้โห ดึงสวยๆนะ โอเค ดึง6เข้าสวยงามมาก banker สวยนะทุกคนนะ ไม้นี้ก็บวกขึ้นมาอีก 997 นะทุกคนนะ โอ้โห สวยงามมาก ใครที่สนใจอยากได้สูตรสามารถตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีนะทุกคนนะ ขึ้นมา 3,000 แล้วนะทุกคน กำไรเราตอนนี้ 2,500 แล้ว โอ้โห ฉ่ำจริง แล้วสูตรก็ขึ้นมาจาก 93 ขึ้นมา 95 แล้วทุกคนอ่ะไม้นี้สูตรบอกไป player ค่ะทุกคน เราจะอัดไปที่ player เลยละกัน 1,000 ขอไป 1,500 เลยละกันทุกคน มา 10 โอ้โห 4 ขอดึงสวย โอเค ดึงสีเขาสวย โอเค สวยงามมากทุกคน โอ้โห สุดจริงนะ บอกมาอีก 1,500 ใครที่อยากได้สูตรสามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาเรเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่าด้วยงบ 500 บาท เราก็จะอยู่ที่ค่ายเซ็กซี่กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่ะ โอ้ ไม้นี้สูตรบอกไป banker ค่ะทุกคน เราขอไป banker ก่อนเลยละกัน 300 ไปจ้า มา เราอยู่ที่ห้อง 4 นะทุกคนนะ บาคาร่า4เด้อ ถ้าห้องสูตรก็จะเป็น room 04 นะทุกคน โอ้โห 2 แต้มขอแต้มหน่อย เออ ดึงก้าวเข้าสวยงาม ต้องแบบนี้สวยจัดเลยนะทุกคนนะ ไม้แรกบอกมาสวยๆอุ้ยอันนี้มันจะเป็นหัวใจฟรีนะทุกคนนะ ไว้ส่งให้ dealer นะทุกคนนะ อันเนี้ยแล้วเขาก็จะ มันมีให้เรา10เออ มันมีให้เรา10ดวงนะทุกคนนะที่ให้ฟรี มา เดี๋ยวเรารอสูตรสักครู่ทุกคน สูตรยังไม่ขึ้นเลยอะ่ะ เราก็จะตามสูตรกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะวันนี้ อ๋อ รอบนี้สูตรบอกข้ามไปนะทุกคนนะ ถ้าขึ้นล้อสูตรก็เหมือนเดิมแหละทุกคนข้ามไปนะ วันนี้อัตราการชนะอยู่ที่ 93%เท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้ไม่เต็มร้อยนะทุกคน โอ้โห รอบนี้ banker ค่ะทุกคน ไปจ้า สูตรจะขึ้นไหมโอ้รอบนี้มันบอกให้รอสูตรอีกแล้วว่ะ หรือว่าเราจะไปก่อน อ่ะเราขอไป ก็เสียวๆอยู่นะ อ่ะขอไป 200แล้วกัน player นะทุกคน ระหว่างที่เรารอสูตร เนี่ยมันข้ามมันให้ข้ามไง 5 โอ้โห เขาป๊อก8ไปแล้วทุกคน โอ้โห เกิน เกินไป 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 รอบ